สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันศุกร์สุดสัปดาห์ ถามแพ้วลวกจิ้มลวกจิ้มตับนะคะแล้วก็หมู แล้วก็ให้ดูไฮไลท์อะไรอีกอย่างเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บ สาวบ้านแพ้วอ่ะได้เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อหัวหัววัวนะแต่ไม่ใช่วัวแก่นะเป็นลูกวัวนะเขาบอกว่าหัววัว Kalb ที่นี่เขาเรียก Kalb เป็นลูกวัวอ่อนนะสาวแพ้ก็เลยมาต้มโอ้โหมันน่ากินมันกรุบกรุบมันมีหนังเพื่อนๆเดี๋ยวสามแพ้ตักใส่ชามก่อนมีกระบวยน้อยด้วย กระบวยน้อยด้วยกระบวยใหญ่อยู่ในเครื่องยังไม่ได้เอาออกเลย ไม่ใช่มีเอาออกยังไม่ล้าง รอเครื่องเต็มจะล้าง ถามให้ก็ต้มนะแต่ไม่ใส่ อะไรนะใส่แต่เกลือ มาลองดูกันว่ามันจะกรุบมันน่ากรุบมากเลยเพื่อนเป็นเป็นหนังอะหนังอ่อนอะเพื่อนๆ ถามแพ้ว่าเออว่าจะใส่มะเขือเทศไม่ได้ใส่ ก็ลองลอง เพราะมันมียำมันมีไอ้ลวกจิ้มด้วยไงกลัวกินไม่ไหวมันกลัวมันเยอะอะเพื่อนๆใช่ไหม งั้นสาวแพ้วก็เอา เอาพริกกับมะนาว พริกกับมะนาวเนี่ย พริกกับมะนาวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสาวบ้านแพ้วจะชิมก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาผักชีมาเลยนะ มันเป็นหนังอ่อนๆนะเพื่อนๆมันมันเขาไม่ได้มีเนื้อดงเนื้อแดงมานะเป็นหนังติด หนังมาอย่างเงี้ยเออเขามีมาแบบเนี้ย เหมือนกัน นะ เอ่อ ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่นะแพ็คหนึ่งเกือบห้าฟรังนะ อือหือเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวได้ใจเปรี้ยวเผ็ด สมก็เป็นต้มแซ่บเลยเพื่อนๆโอ้โหเผ็ด อืม <coughs> อันนั้นสาวแพ้ก็ลวกจิ้ม มีตับกับมีหมูหน่อยนึง <coughs> โอ้ยตายแล้ว <coughs> ไปกินกันไหม สวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้วอุ้ยมีแสงแดดเข้ามาด้วย แดดเปรี้ยงเลยตอนนี้ วันศุกร์สุดสัปดาห์ ครั้งแรกในชีวิตนะที่ซื้อมากินเนี่ย เออเขาบอกว่าหัววัวแต่ลูกวัวอ่อนนะ สาวแม่ต้มแบบต้มแซ่บอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นหนังนะ หนังซะส่วนมาก มันจะกรุบกรุบจะต้มนาน อือหือ อืม อร่อยอ่ะ ถ้วยแค่นี้ใส่พริกต้องห้าเม็ด ต้มแซ่บมันต้องรสจัดนะเพื่อนๆใช่ไหมอือหือ มันกินไออารมณ์แบบว่า คล้ายๆหัวหมูนะ แต่หัวหมูหนังมันจะไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมนี่หนังหนาเป็นนิ้วเลยเพื่อนๆอืมต้มแป๊บเดียวเองต้มไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเปื่อย แน่หนังเขาจะหนามาก คนที่เขาเคยกินเขาอาจจะรู้นะ แต่ถามแพ้วครั้งแรกนะ อืม มันดูกรุบกรุบน่ากินมากเลย อืม อร่อยมาก ชิ้นนี้ไปโดนช่วงที่แบบ ช่วงนี้เขามั้ง อืม ไม่มีกลิ่น ของเนื้อเลยนะ ไม่มีกลิ่นเลยเพื่อนๆ เออ ไม่ค่อยเคยเจอนะเพิ่งจะเจอเมื่อวานนะเมื่อวานสามเพชรเจอเอ๊ะ ไม่เคยเห็นเลยตรงนี้จะมีติดเนื้อแดงแล้วก็เป็นนิดหน่อย อืม แปลกใหม่ อืม ผักมีนะแต่เอามาแค่นี้ ซื้อตับมาสามีบอกจะกินแล้วก็ไม่กิน หาแม่ก็เลยเอามาลวก พวกตับนะเราไว้นานไม่ดีนะคะเพื่อน เราต้องกินเลย ลวกจิ้มน้ำจิ้มน้ำแดง อืม อร่อยอร่อย อันนี้หอมใหญ่ ทีเด็ดนี่เลยค่ะเพื่อนๆหัวลูกวัวเนี่ยทีเด็ดสุดยอด กินร้อนๆนะเขาหั่นมาแล้ว เขาหั่นมาเลยเพื่อนๆเขาหั่นมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้น อืม แปลกใหม่อร่อยชัวร์ ต้มแซ่บต้มแซ่บวันหลังเจอจะซื้อมาใส่ช่องฟิตเอาไว้ ไม่ค่อยมีหรอกเพื่อนๆ เมื่อวานสาวแม่ไปซื้อกับข้าวสาวแม่ก็ไปยืนยืนดู หมูเนื้อแล้วก็เห็นเขียนใช่ไหมหัววัว หัวลูกวัวอ่อน อืม มันกินนึบนับนึบนับเลยอ่ะ ตับเนี่ยธรรมดาก็จะไม่ลวกหรอกถ้าไม่ลวกกลัวเสีย ตับหมูเนี่ยต้องกินสดๆนะเพื่อนๆ สองวันสามวันแล้วแต่ไม่ไม่กินแล้วทิ้งละ <coughs> รสชาติ จัดจ้าน ถ้วยนิดเดียวพริกต้องสี่ห้าเม็ด <laughs> พริกเม็ดเล็กไม่ใช่เม็ดเล็กๆนะเพื่อนๆเม็ดถ้าเป็นนิ้วน่ะ อืม ทำสลัดฝรั่งไว้หม้อละ สามีเขาไม่กิน มื้อเที่ยงเขาไปกินพิซซ่ามาเขายังอิ่มเขาบอก ตามใจเธอ แล้วแต่เธอ ฉันถูกใจหัวหมู ตู้ที่เซเซกวด
Was ist denn das?
คาคาลคบ
Ist gut.
อย่า
Schmeckt wie Schwein, oder?
Willst du probieren?
Nein, nein.
แฟนถามว่าเหมือนหมูไหมไหนดิสเมกวด
Ich habe nicht gewusst, dass man... Meine Oma hat sicher gekocht, sozusagen.
Ich habe auch nicht viel gesehen.
Hat auch Knochen innen.
Hm? Hm. Nur Haut. Haut und Fleisch.
Ich weiß es nicht.
แฟนถามมีกระดูกข้างในไหมไม่มีเขาเลาะมาแล้วนะเพื่อนๆ
Wie viele Sachen nur gut sind.
Nachher ich habe auch, auch gerade äh, gestern gesehen. Und dann ich gesagt, oh, ich probiere einmal.
Hast du fragen Metzger wie kochen?
Nein, ich koche Thailand. ลอง ซื้อมา
Aber wie kochen sie das Swisserle? Oder? Ja.
Suppe etwas. Vielleicht Schweizer nicht kocht, vielleicht äh, Portugies, Portugies.
Was, dann hätten sie nicht sicher auch Swiss Leute essen.
Portu ja, schon. ชิ้นมันใหญ่เพื่อนๆพักกินคำเดียวนะ ใหญ่มากๆการันตีว่าอร่อย หนังมันกรุบกรุบ มาต้มแซ่บถูกใจเลย ขาดแต่ใบผักชีไปเรื่อย
Sie hat genug essen. Sie jetzt liegen, waschen, dicke Bauch.
อืม กินนี่แล้วไม่อยากกินอื่นนะจ๊ะ อันนี้อร่อยจริง ครั้งแรกต้มแซ่บหัววัวนะ ซื้อมาแล้วคิดว่าจะทำกินดีทำอะไรกินดีนะ ต้มแซ่บมันต้องอร่อยมันเป็นหนังอะ อร่อยจริงๆ อืม ทำรสจัดๆในหม้อไม่ปรุงนะปรุงนอกชาม มะนาว อืม เนี่ยถ้ามีใบผักชีใบเลื่อยอีกอย่างนะ สุดยอดเลยสุดฟินเลย ขาดผักชีใบเลื่อย ส่งท้ายเพื่อนๆอีกชิ้นจ้าหนังหนาๆเลยเพื่อนๆดูสิหนังเขาหนามาก กรุบกรุบ อืม อืม โอ้ย เผ็ด หนึบหนึบอร่อยมาก